โอเคครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับ เก้าเก้า Studio กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกม Hearthstone กันอีกแล้ว ก็ อ่า วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับ อ่า มือใหม่ละกัน เพราะว่า เนื่องจาก มันมีคำถามถาโถมเข้ามาเหลือเกิน เพราะว่า มือใหม่ใน Hearthstone ก็จะมีผุดขึ้นมาทุกวันนะครับ เพราะว่าคนก็เล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆ คำถามยอดฮิตเลยก็คือ หนูมีตังค์หนูจะเอาไปทำอะไรดีคะ คำถามยอดฮิตมากเลยนะ หนูจะไปทำอะไรดีคะ ก็ หลายๆคนเนี่ยผมเข้าใจนะว่าอยากเปิดซองการ์ด โอ้โห มันลุ้นดีจังเลยว่าแบบจะได้การ์ดอะไรบ้าง สวยๆงามๆทั้งนั้น แต่ในซองการ์ดเนี่ยก็มีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากว่าคุณจะได้การ์ดที่คุณอยากได้หรือเปล่า การ์ดดีๆจะโผล่มาไหม ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่แนะนำให้เปิดซองการ์ด ผมเนี่ยจะแนะนำให้ เปิด การผจญภัยหรือ dungeon มากกว่า ก็คือ ความคุ้มของมันนะครับ ก็คือถ้าคุณอยากเปิดซองการ์ดเนี่ยในช่วงแรกเนี่ย สมมุติว่าโอ้โห dungeon นี่ต้องเสียเงินเยอะกว่าจะเปิดได้สักอันเงี้ย อยากเปิดการ์ดจังเลยได้ ถ้าอยากเปิดการ์ดผมก็มีแนะนำเหมือนกันว่าจะไม่ให้เปิดการ์ดซองการ์ดแปลกๆพวกนี้แบบไอ้มาใหม่เนี่ยไม่เอาเลย ผมจะให้เปิดคลาสสิกเท่านั้น ให้เต็มที่สิบซอง ไอ้สิบซองเนี่ยคือเงินที่ในเกมที่ซื้อไปนะก็คือพันเหรียญนี่แหละ ผมให้แค่สิบซองเท่านั้น เพราะถ้ามากกว่านี้ปัญหาจะเกิดครับ หลายๆคนเนี่ยเลิกเล่นเกมนี้ไปเพราะว่า พอซื้อการ์ดมาปั๊บ เราก็ไม่ได้การ์ดที่ถูกใจ แล้วก็เจอคู่แข่งที่เก่ง ก็เลย เลิกเล่นไป ผมจะบอกระบบของเกมนิดนึงนะครับ อันนี้จาก คน pro player นะเขาพูดมาว่า ยิ่งคุณซื้อซองการ์ดเยอะเท่าไหร่ คุณก็จะเจอ คู่ต่อสู้ เก่งขึ้นเท่านั้น ซึ่งแตกต่างกับการผจญภัยนะ เพราะการผจญภัยเนี่ย เมื่อคุณซื้อปั๊บ คุณจะเจอ ในระดับเดิมไม่ได้เก่งขึ้น ไม่ได้แบบเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้น นั่นก็คือยังจะมีเวลาให้คุณฝึกฝีมือในการเล่น ก็คือคุณจะเล่นยังไง จะเทรดดีไหม จะโจมตีเฟสหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ยัง ยังมีวิธีการเล่น ในช่วงแรกได้ดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณเริ่มมาคุณเจอแบบ โอ้โห ไอ้พวกคนโหด คุณเติม ซื้อ ซื้อซองการ์ด ซื้อซองการ์ด คุณก็จะเจอคนเก่งเกินไป แล้ววันหนึ่งคุณเล่นไม่ไหว คุณก็จะเลิกเล่น ผมเสียดายแทนนะ พูดตรงๆ ก็เลยแนะนำให้ซื้อพวกการผจญภัยดีกว่า ซองการ์ดก็อย่างที่บอกนะ ถ้าจะซื้อซื้อคลาสสิกให้เต็มที่แค่สิบซอง ถ้าซื้อเยอะกว่านั้นคุณจะเจอคนที่เก่งเกินไปแล้วคุณก็ เดี๋ยวก็จะเหมือนคนส่วนใหญ่ที่เลิกเล่นกันไปนะครับ โอเค ว่าถึงเรื่องการผจญภัยแล้ว แล้วจะซื้ออันไหนล่ะถึงจะคุ้ม ปัจจุบันนะครับ ผมพูดถึงในเดือนธันวา ปี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ สองพันสิบหก เนี่ย ณ เดือนนี้มันจะมีการผจญภัยใหม่ก็คือ Karazhan นะครับ One Night in Karazhan อันนี้มาใหม่สุด Backlog จะตก จะตกท้ายแล้วก็จะเล่นใน Standard ไม่ได้ อันนี้ก็ดี ยังมีพอพอมีเวลาเล่นอยู่ แต่สำหรับมือใหม่ผมจะแนะนำ Karazhan จะเก็บเงินยังไงแล้วเล่น อ่ะ ผมก็จะแนะนำว่าให้เก็บจาก quest ประจำวันนะครับ quest ประจำวันเนี่ยก็คือ นี่ อันนี้ บันทึก quest เนี่ย ในหน้านี้นะครับ ก็จะมี quest ประจำวันปกติเนี่ย จะมี สาม อันข้างล่าง เล่นจบปั๊บมันก็จะหายไป สมมุติว่าในนี้มีอยู่ สี่สิบ อ่ะ มันให้ สี่สิบ สี่สิบ เหรียญ สี่สิบ เหรียญเนี่ย ผมมองส่วนตัวว่าไม่คุ้ม ผมจะปิดทิ้งไปเลย ปิดปุ๊บเนี่ย ปิดตรงเนี้ย ปิดไปมันจะหายไปเลย แล้วก็จะมี quest ใหม่เข้ามาใส่แทน อาจจะได้ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง แล้วแต่ดวงว่ามันจะให้อะไรคุณมา แต่ถ้าได้ สี่สิบ เนี่ย ผมแนะนำว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ยังดองไปแล้วก็แบบไปเปิดวันต่อไปก็ได้ อะไรอย่างงี้ ให้แบบมูลค่าของ quest มันสูงขึ้น เราจะได้เงินเยอะกว่าชาวบ้านเขา ประมาณนี้นะครับ โอเค งั้นก็จะมาพูดกันต่อถึงเรื่องการผจญภัยนะครับ ว่าเราควรซื้ออะไร อย่างที่ผมบอกครับ ผมควรซื้อ Karazhan เนี่ยคุ้มสุด มาเข้าไปดูกันเลยว่ามันมี มัน มันต้องทำอะไรบ้างนะ ในการซื้อ Karazhan นะ เพราะมือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เคยซื้อแบบ เฮ้ย เข้าไปดูในร้านค้าแล้วมันก็ต้องจ่ายเงินนอกเกมนี่พี่ มันกี่ดอลว่าไป แต่ถ้าซื้อในการการแบบที่ผมเข้าเมื่อกี้นะ มันก็จะมีให้เลือกไปอย่างนี้เลย มีทั้งหมด สี่วิง อันนี้เขาเรียกวิง เนี่ย อันนี้หนึ่งวิง เนี่ย อันนี้หนึ่งวิง สองวิง สามวิง สี่วิง แต่ละวิงในการสาม ในการต่อสู้ทั้งสามครั้งเนี่ย จะเสีย เจ็ดร้อย เหรียญเงินในเกม ซึ่งพอมันมีสี่วินเนี่ย ราคาก็ต้องเป็น แปดพัน เอ้ย สองพันแปด สิ เออ เยอะอยู่นะ แต่ก็คุ้ม เพราะว่าการที่คุณจะได้แต่ละอันเนี่ย คุ้มแน่นอน ได้ใช้จริงแน่นอน อันนี้ก็วิ่งละเจ็ดร้อยก็สมมุติคุณเก็บได้เจ็ดร้อยพอดีปั๊บคุณก็มาเปิด เปิดวิ่งปั๊บก็สู้สู้สู้ แล้วก็เก็บเงินอีกก็สู้สู้สู้ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผมเคยเป็น มือใหม่ที่เก็บเงินอยู่เป็นเดือนเหมือนกันกว่าจะเปิดวิงได้สักวิง แต่ก็ ถ้าจะเล่นสายฟรีก็ต้องอดทนนะครับ แต่ไพ่ที่คุณได้มาเนี่ยคุ้มแน่นอน โอเค หลังจากที่คุณเล่นครบทุกวิงแล้ว ก็คือเปิดดันครบแล้ว คุณก็จะได้การ์ดมาจำนวนหนึ่ง ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนว่ามันจะมีการ์ดอะไรบ้างนะ ผมก็จะแนะนำ ในส่วนบางส่วนก่อนละกัน ผมจะพูดถึง Mage ก่อนนะครับ เพราะว่าเอาคลิปนี้ผมจะพูดถึง deck ของ Mage เริ่มต้นละกัน ก็คือ เริ่มต้นมาไม่มีการ์ดเลยเลย แล้วก็มีการ์ดของ Karazhan มาอีกชุดหนึ่ง ของ Mage เนี่ยครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือจะมีแค่สามใบเท่านั้น อันแรกนะครับก็จะเป็นหนังสือพูดมากเนี่ย เมื่อลงการ์ดใบนี้ไปปั๊บ มันจะเพิ่มการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบ แบบสุ่มให้มือคุณ ถือว่าโอเคนะ เป็นการ์ดที่ อ่า พูดไงดี อยู่ที่ดวงคุณเลยว่าแบบ ดวงคุณเป็นยังไง ถ้าดวงดีก็ โอ้โห ได้การ์ดดีแน่นอน ใบต่อไปครับ คนรับใช้ของเมดีฟ การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าคุณมีกับดักอยู่บนหัว ก็จะทำความเสียหายสามแต้มให้ใครก็ได้แบบเลือกได้นะ ใบต่อไปครับ ประตูมิติไฟแลนด์ การ์ดใบนี้นะครับ สร้างความเสียหายห้าแต้ม และสุ่มมินเนี่ยนหนึ่งตัว ที่มีค่าไล่ห้า ใบนี้ดีมาก เพราะว่าสามารถสร้างความเสียหาย ได้ และเรียกมินเนี่ยนได้อีกด้วย คุ้มจะตาย ห้าแต้มนี่เยอะมากเลยนะคุณ โอเค แล้วเราก็มาดูการ์ดธรรมดากัน ในเชิงการ์ดธรรมดาเนี่ย ผมก็ แนะนำได้แค่บางใบนะ เพราะบางใบผมก็ไม่ได้ใช้เลย ก็มี ไข่รูนครับ การ์ดใบนี้ก็จะเป็นเสียงสุดท้ายเนี่ย ก็คือ เมื่อมันตายปั๊บเนี่ย จะเกิดผลนี้ อ่ะ ก็คือจะจั่วการ์ดหนึ่งใบ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่ง แล้วใครมันจะมาตีมันนะ ศูนย์สองตีเขาก็ไม่ได้ แล้วก็โอกาสตายมันก็ยากอะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ทุกครั้งที่ใช้เวทมนต์นะครับ มอบ พลังชีวิตให้มันบวกหนึ่ง ก็ดีนะ ก็ดี แต่ ใช้ยากไปหน่อย เพราะเลือดมันหนึ่งนี่แหละ มันก็เลยใช้ยาก นักแสดงผู้โอ้อวดนะครับ ก็จะมียั่วยุนะครับ เป็นเป็นยั่วยุเออ แต่ stat สวยนะ แค่เลือดมันน้อยไปหน่อยอะสองมันตีหรืออะไรแป๊บๆมันก็ตายแล้วอะมันตายง่ายไปหน่อย นักประวัติศาสตร์แห่ง Nature Spy การ์ดใบนี้ก็เมื่อลงการ์ดไปปั๊บ แล้วเรามี minion ไอ้มีมังกรอยู่บนมือเนี่ย ก็จะค้นพบการ์ดมังกรหนึ่งใบนะครับ ให้เลือกได้เลยภายในสามใบ แมงมุมห้องอาหาร คำรามสู้ศึก ก็คือเมื่อลงการ์ดไปปั๊บเนี่ยจะเรียกแมงมุมอีกหนึ่งตัว พลังโจมตีหนึ่งเลือดสามเหมือนกัน โมโลสนะครับ ก็จะเป็น ซ่อนตัวครับ ก็คือเราจะโจมตีมันไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโจมตีมันไม่ได้ และเมื่อจบ turn ถ้ามีการ์ดใบนี้อยู่บนสนาม จะเรียกคนรับใช้ หนึ่งหนึ่งออกมา หนึ่งตัว โอเคนะ ใช้ได้เลยอะ จอมเวทลวงตาไวโอเลตนะครับ stat สวยมาก สาม สี่ สาม ฮีโร่ของคุณจะมี ความคงกระพันใน turn ก็คือ เลือดไม่ลดนั่นเอง เลือดเลือดฮีโร่เนี่ยไม่ลด ไม่ว่าจะเอาหน้าเนี่ยไปตีกับตัวอะไรก็ตาม ก็จะเลือดไม่ลด แต่ในระหว่าง turn ของคุณเท่านั้นนะ ซูบอทนะครับ ก็ เมื่อลงไปปั๊บก็จะมอบ หนึ่งหนึ่ง ให้ minion ที่เป็นสัตว์ หรือมังกร หรือ เมอร์ล็อกนะครับ แบบสุ่มนะ บรานนะครับ การ์ดใบนี้เก่งมากสำหรับ deck ที่ minion ที่แบบ มีมีแต่ minion ที่มีความสามารถ เป็นเสียงสุดท้ายไม่ก็ว่าแบบเมื่อจบ turn อะไรอย่างเงี้ย เก่งเลยอะ ใบนี้ นะครับ ก็คือจะสุ่มเรียก Copy minion หนึ่งตัว ลงมาในสนามนะครับ จาก deck เราอะนะ แต่จะมีพลังแค่หนึ่งหนึ่งเท่านั้น อาคาโนสมิธนะครับ เป็นการ์ดที่ stat แปลกๆหน่อย ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่คือ ความสามารถมันดีก็คือเมื่อลงมาปั๊บจะเรียก minion พลังโจมตีศูนย์นะ แต่เลือดห้ามาเป็นยั่วยุก็คือ มารับ damage ห้านั่นแหละครับ เจ้าชายแห่งมันเคซ่านะครับ การ์ดใบนี้เมื่อเริ่มเกมเนี่ยก็เพิ่ม minion ระดับ ตำนานนะนะห้าใบเข้า deck คุณเลยทันที แต่ก็ต้องไปลุ้นอีกนะว่าจะได้ ใบอะไรบ้าง คำรามสู้ศึกนะครับ มอบสองสองให้ minion ที่เป็นสัตว์มังกรหรือเมอร์ล็อก ปักษาผู้พิทักษ์ เมื่อลงไปปั๊บเนี่ยบวกบวกหนึ่งหนึ่ง ให้ยั่วยุไอ้ไรใบนี้จะกลายเป็นยั่วยุ แล้วก็จะได้อีกหนึ่งหนึ่งด้วย ถ้ามีกับดักอยู่ในเกม มังกรหนังสือเมื่อมีมังกรอยู่บนมือเนี่ย อีกใบอะนะ แล้วคุณลงใบนี้เนี่ย จะทำความ จะทำลายเลยเออทำลายมินเนี่ยนหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตี น้อยกว่าสามหรือสามก็แล้วแต่นะ อสุรกายคู่ปราสาท ก็การ์ดใบนี้ครับเมื่อลงไปปั๊บเนี่ย มันจะทำลายมินเนี่ยนหนึ่งตัวไปเลย แต่พอตัวนี้ตายเนี่ย ก็จะเอามินเนี่ยนตัวนั้นกลับมาในสนาม นี่อ่านว่าอะไรเอ่ย พันธราพันธละพันธลักษ์เออ พันธลักษ์ใบนี้นะครับจะเป็นยั่วยุ แล้วก็เมื่อลงปั๊บเนี่ยจะจั่วการ์ดที่เป็นสัตว์ มังกรเมอร์ล็อก ขึ้นมาบนมือคุณนะนะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดจั่วด้วย ใช้ได้ ผู้พิทักษ์เมดิฟนะครับ ก็เมื่อลงไปปั๊บเนี่ย เราจะสวมอาวุธหนึ่งอันเป็นคาถา พลังโจมตีหนึ่งตีได้สามครั้ง แต่เราไม่ได้ใช้ไปไปใช้ตีอะไรใครนะ คาถานี้ก็จะมีความสามารถเหมือนกัน ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเล่นการ์ดเวท เวทอะไรก็ได้ ค่าไล่เท่าไหร่ก็ได้ สมมุติเราเล่น การ์ดใบนี้ อ่า เฟรมสไตล์อาคีวินาเนี่ย ใช้ไปปุ๊บ คาถาเนี่ยจะหายไปหนึ่งอัน แล้วก็จะเรียกมินเนี่ยนค่าไล่เจ็ด ออกมา ก็คือจะเรียกค่าไล่ตามพลังเวทที่เราใช้ แต่แบบสุ่มมานะ ใช้ได้สามครั้งถือว่าคุ้มมาก ยักษ์เวทมนต์ การ์ดใบนี้ดีครับ เพราะว่าสำหรับ deck ไหนก็ตามที่มีการ์ดเวทเยอะๆ ใบนี้ดีมาก เมื่อคุณใช้ไปเรื่อยๆ การ์ดใบนี้ค่าร่ายจะลดลงเรื่อยๆเช่นกัน ตามจำนวนการ์ดเวทที่คุณใช้ ใช้ สิบสอง ใบในเกม การ์ดใบนี้ก็จ่ายศูนย์ละ ใช้ฟรี ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ Karazhan นะนะ ใน Karazhan ว่ามีการ์ดอะไรบ้างผมแนะนำเฉยๆ แค่ mage กับทั่วไปอะนะ แล้วก็จะมาบอกว่า deck ที่เราควรจะนำไปใช้เป็น deck ยังไง ผมจะมาพูดทีละใบเลย อันนี้ผมจัด deck ไว้แล้ว ไว้สำหรับมือใหม่ที่ เพิ่งเปิดดัน Karazhan ได้ และทุกคนก็จะมีการ์ดอย่างนี้เป๊ะๆเลย ไว้สำหรับไต่ rank ก็ได้นะ อันแรกนะครับ กระสุนมนตรา การ์ดใบนี้นะครับ สร้างความเสียหายสามแต้ม แบบแบ่งสุ่มนะทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ให้กับศัตรูทั้งหมด แล้วแต่นะก็สุ่มก็ผมเอาไว้สำหรับเคลียร์บอร์ดก็ได้ ไว้สำหรับแบบพวก minion ตัวเล็กๆ เลือดหนึ่งมันสองเงี้ยโอกาสโดนมันก็มี ผมก็เลยใส่ไปสองใบ การ์ดใบต่อไป หนังสือพูดมาก การ์ดใบนี้ก็อย่างที่บอกครับ เมื่อลงไปปุ๊บจะสุ่มการ์ดเวทขึ้นบนมือหนึ่งใบ ก็แล้วแต่ดวงครับ ถ้าได้การ์ดดีก็ถือว่าโชคดีมากๆ อ่า คอกโคลิสนะครับ แม่น้ำมันเป็นจระเข้นะ ที่ผมใส่ลงมาเนี่ย มันเป็นการ์ดฟรี แล้วก็ stat สวย สอง สอง สาม ตูดสามเนี่ยถือว่าโอเค เลือดเยอะกว่าพลังโจมตีนะถือว่าโอเคนะสำหรับผม ผมใส่ไปสองใบเหมือนกันครับ ไว้สำหรับต้นเกม การ์ดใบต่อไปครับ คลื่นพลังน้ำแข็ง การ์ดใบนี้สร้างความเสียหายสามแต้มนะครับ ให้กับตัวละครหนึ่งตัว แช่แข็งไปเลย ก็คือไว้สำหรับจัดการพวก minion ตัวใหญ่ๆก็ได้แบบโอ้พลังโจมตีสมมุตินะแปด เราใช้ใบนี้ปั๊บตาหน้ามันโจมตีเราไม่ได้ เราก็ save turn ไปได้อีกหนึ่ง turn หรือจะฆ่า minion ที่แบบพลังโจมตีน้อยๆก็ได้แบบเนี้ยเพราะมันทำความทำ damage สามอยู่แล้ว ผมใส่สองใบครับ ปีศาจเมือก บึงกรดนะครับ การ์ดใบนี้ผมใส่มาเพื่อ อาจเผื่อนะ เผื่ออาจจะเจอ Warrior แล้วก็ Paladin Shaman อะไรอย่างเงี้ย การ์ดอะไรก็ตามที่มีไอ้คลาสอะไรก็ตามที่มีพวกอาวุธเนี่ย การ์ดใบนี้สามารถทำลายอาวุธของอีกฝั่งได้เมื่อลงการ์ดใบนี้ไปปุ๊บ อาวุธของอีกฝั่งจะพังทันที ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ใบต่อไปนักบวชแห่งตะวันพ่าย การ์ดใบนี้นะครับ เมื่อลงไปปุ๊บจะเพิ่ม หนึ่ง หนึ่ง ให้กับ minion หนึ่งตัวบนสนาม แบบเราเลือกได้นะ ผมก็เลยใส่ไปสองใบ ไว้เพิ่มให้กับเนี่ย พวกนี้ก็ได้ สมมุติว่ามันมาตาม curve นะ เรียงมาอย่างนี้เลย คุณก็สามารถใส่ให้กับจระเข้ก็ได้ ก็กลายเป็น สาม สี่ โอ้เก่งจะตาย ประมาณนี้ ไปต่อไปครับ ภูมิปัญญาแห่งศาสตร์ลับ การ์ดใบนี้ผมใส่ไว้จั่วการ์ดเฉยๆ เผื่อไม่มีอะไรเล่นก็จั่วการ์ด หาของครับ หาของ ก็ ผมใส่ไปหนึ่งใบนะ ไว้จั่วเฉยๆ ไม่มีอะไร เยติครับ การ์ดใบนี้ stat สวย มากสำหรับเริ่มต้นถึงไม่มี ไม่มีความสามารถนะ แต่ stat สวยก็คือจ่ายสี่ได้พลังโจมตีสี่และเลือดห้าเลือดห้านี่เอาลงยากมากเลยนะ ผมใส่ไว้หนึ่งใบครับ ใบต่อไปคำสาปเปลี่ยนร่างครับ เปลี่ยน minion หนึ่งตัวเป็นแกะ ผมใส่ไว้หนึ่งใบเช่นกัน ไว้สำหรับจัดการพวก minion ที่แบบโหมันเก่งอะไรขนาดนี้เนี่ย พลังโจมตีแปดเลือดสิบสมมตินะ แบบเป็นยั่วยุแปดแปดเนี่ย โอ้เอาไม่ลงเราก็เสกให้มันเป็นแกะซะเลยครับ ใส่หนึ่งใบนะ อันต่อไปครับ นักรบโล่แห่งเซนจิน การ์ดใบนี้เป็นยั่วยุ ที่ stat โอเค จ่ายสี่พลังโจมตีสามเลือดห้าเลือดเยอะกว่าพลังโจมตีผมถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเอาลงยากเช่นเดียวกัน ผมใส่ไปสองใบครับ ไว้สำหรับแบบตั้งรับแล้วก็โจมตีได้ด้วย Fireball ครับ อันนี้บอลเพลิงก็ สร้างความเสียหายหกแต้ม ผมใส่ไปสองใบ วิญญาณธาตุน้ำ อ่า ตัวอะไรก็ตามครับที่โดนตัวนี้โจมตีจะโดนแช่แข็งทั้งหมด แล้ว stat ก็สวย ตูดหก โอเคเลย พลังโจมตีสาม ใส่สองใบเหมือนกันครับ อาคาโนสมิธนะครับ ก็เป็นการ์ดที่ผมถือว่าโอเคนะ เพราะว่าค่าไล่อาจจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ อ่า เมื่อลงไปปั๊บเนี่ยมันจะเรียก minion หนึ่งตัวที่พลังโจมตีศูนย์ แต่ ตูดห้า เป็นยั่วยุด้วย ก็คือ save board ไปได้อีก ใส่ไปหนึ่งใบนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าชายมาลาคะมันมันเคซ่า เออ การ์ดใบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเมื่อเริ่มเกมปั๊บ ก็จะใส่การ์ดระดับ Legendary แบบการ์ดสีทองอะ ลงใน deck เราห้าใบแบบสุ่มเลยทีเดียว ก็รอลุ้นครับว่าจะได้ดีหรือไม่ดีนะ เจ้าชายแห่งลานประลอง การ์ดใบนี้ก็ โอเคครับ stat ไม่แย่ จ่ายหก เป็นยั่วยุ เลือดห้า ใส่หนึ่งใบครับ เนื่องจาก deck เรายังไม่มีบุกทะลวง ผมเลยจัดไปสักอันก็เป็นการ์ดวิศวกรจรวดคลั่งนะครับ การ์ดใบนี้ stat อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เลือดอาจจะน้อยนะ แต่คือมันได้ความสามารถตรงที่เป็นบุกทะลวง ลงปั๊บตีได้เลย ไว้สำหรับ trade minion หรือว่า ตีหน้าก็ได้ครับ แล้วแต่ใช้ ผมใส่ไปหนึ่งใบ อันต่อไปครับ เอเกอร์แห่ง โบเตอร์ฟิสใช่ไหม ไม่รู้อ่านถูกปะนะ การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดฟรีเหมือนกันครับ stat สวยตูดเจ็ดพลังโจมตีหก จ่ายหกเอง โอเคอะ ประตูมิติไฟแลนด์ครับ อย่างที่บอกว่าการ์ดใบนี้คุ้มมาก สร้างความเสียหายห้าแต้มครับ แล้วก็เรียก minion หนึ่งตัว ที่ค่าไล่ห้าเหมือนกัน ใส่สองใบครับ การ์ดใบนี้ผมก็ใส่สองใบนะ อัคคีวินาศเนี่ย ผมไว้เคลียร์บอร์ด เพราะว่า การเคลียร์บอร์ดเนี่ย เอาจริงๆสำคัญมากนะ คุณลองเล่นการ์ด deck อะไรก็ตามอ่ะ ที่มันไม่มีเคลียร์บอร์ดเลยอ่ะ โหเล่นโคตรยากเลย เหนื่อยด้วย ต้องเอา minion เราไป trade แลกกับเขาเงี้ย เหนื่อย บอกเลยเหนื่อย ก็เลยใส่ไว้สองใบไว้สำหรับเคลียร์บอร์ดนะ ใบสุดท้ายครับ ผู้พิทักษ์แห่งเมดีฟ เอ้ย ผู้พิทักษ์เมดีฟ ก็เมื่อลงไปปั๊บ อย่างที่ผมบอกแหละ มันจะได้คาถามาอันนึง พอได้คาถามาปั๊บ เราก็ใช้การ์ดเวท สมมุติเราใช้ เนี่ย พวกเนี้ย อัคคีวินาศ เนี่ย มิติไฟแลนด์เงี้ย ผมก็จะเรียก minion ค่าไล่เจ็ดออกมา เก่งๆทั้งนั้นครับ ก็คือวิธีการเล่นก็ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้ามันมาตาม curve ก็เล่นตามนี้เลย แต่ key หลักสำคัญที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ใน deck นี้ก็ อ่า น่าจะเป็นการ์ดใบนี้นะ แล้วก็มีเคลียร์บอร์ด เคลียร์บอร์ดเนี่ยเป็นหลัก เพราะว่ามันเคลียร์บอร์ดได้อยู่แล้ว แล้วก็ การ์ดใบนี้ก็สามารถเรียก minion มาได้อีกจากพลังคาถามานะ แล้ว stat ตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียดอะ เจ็ดเจ็ด แถมได้คาถามาใช้ด้วย ถือว่าคุ้มครับ โอเค deck นี้เป็น deck ที่ถ้าคุณเปิด Karazhan มาปั๊บ คุณเล่นได้ทันที เพราะว่าเป็นการ์ดที่เหลือเนี่ย เป็นการ์ดฟรี เริ่มต้นทางนั้น แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดจาก Karazhan นะครับ ถ้ามีเงินก็ลองคิดดูแล้วกันว่าอยากจะเปิดซองหรือเปิดดัน แต่ถ้าผมส่วนตัวนะ ผมก็แนะนำให้ทุกคนเปิดดันแหละ มันคุ้มกว่าจริงๆ แล้วก็เราก็จะไม่เจอผู้ต่อสู้ที่เก่งกว่าเดิมมากนักด้วย ครับ เปิดซองก็อย่างที่ผมบอกนะ คลาสสิกไม่เกินสิบใบ โอเคครับ Deck Mage ของ Karazhan ผมก็จะแนะนำประมาณนี้ ส่วน deck อื่นของคลาสอื่นๆก็รอผมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจครับ ก็กด Subscribe ให้ผมแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าอยากแชร์ก็แล้วแต่ได้หมดครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ สำหรับมือใหม่ก็สู้ๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อ ผมเห็นหลายคนแล้วที่เลิกเล่นไปก่อนก็เสียดายแทนนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เก็บเงินได้ Karazhan ไวๆนะครับ คุณจะได้เล่นเด็คดีๆอย่างนี้แน่นอน โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกัน